Nekobux Shop ร้านรับกดผลและ game pass rate ราคาสุดคุ้ม และบริการรับฟาร์มแบบต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox fruit โบคุโน โลกูน คิงพีช ชิโนบิลิฟใครที่สนใจบริการต่างๆ ก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับผม Bear Shop ร้านสำหรับชาวหมีขาว ร้านบริการกดผลกด game pass และกดเพชร map AllStar rate ราคาสุดคุ้มและมีบริการขาย Robux อีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจบริการก็สามารถไปใช้บริการที่ใต้ล่างคลิปกันเลยนะครับ
It's all about humanity. About humanity.
โอเคครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KingKOHKAKSUS เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะมากับสาระแบบเดิมๆนะครับผมก็ไม่ใช่เดิมก็คือแบบสอนฟาร์ม mastery นะก็อันนี้เป็นสูตรของพี่นะก็สามารถฟาร์มได้ทุกอย่างเลยนะผมอันนี้พี่ก็มากับเพื่อนของผมนะครับผมโอเค บอกชื่อมาเลยนะครับ
ชื่อวีสองห้าหนึ่งหนึ่งครับ อืม
อืมอันนี้ก็เพื่อนผมนะก็กดส้นตีนหน่อยนะครับก็นั่นแหละครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับ ผมเห็นยังเห็นผมดีๆอย่างนี้แต่ก็ทุนมาพอตัวนะครับผมโอเคไปกันดีกว่านะฮะโอเคนะครับเรามาพูดถึงวิธีการฟาร์มวิธีแรกเลยนะครับผมก็ฟาร์มมอนทั่วไปนะครับผมโอเค เราไปดูกันเลยนะว่าฟาร์มกันที่ไหนนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่งในการฟาร์ม mastery นะสำหรับพวกเวลไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็ประมาณเวลเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยหรือเวลพันกว่าๆก็มาฟาร์มตรงนี้ได้กันนะครับได้ไวด้วยนะครับผมก็วิธีการฟาร์มก็คือการรวมมอนนะครับผมเดี๋ยวเราให้เพื่อนเราช่วยรวมมอนด้วยนะ รวมฝั่งนู้นเลย ก็คือมอนมันจะมารวมกันตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องมาแบบ skill ทีเดียวอ่ะมันก็ตายห่าหมดแล้วเนี่ยเออปึ๊บอ่า อันนี้ก็จุดแรกนะครับผม เรามาดูกันว่าเราฆ่าทีหนึ่งเราได้กี่มาร์นะ นี่ก็คือจำนวนมาร์ที่เราได้นะครับ อันนี้เรามี game pass คูณสองนะ ก็จะคูณสองไปนะครับผม เออ ก็ได้มารวมตรงนี้ก็ประมาณแสนกว่าเลยนะครับผม ถ้ามี game pass ด้วยก็นั่นแหละครับ เยอะมาก โอเค เราไปต่อจุดที่สองเลยนะฮะ โอเคครับ จุดที่สองก็คือในสำหรับการฟาร์ม mastery ก็คือที่ซอมบี้นะผมก็แนะนำว่าเวลพันขึ้นไปก็มาฟาร์มได้หรือเวลเก้าร้อยกว่าๆนะครับผมก็เป็นการรวมมอนมาที่ห้าตัวนะครับผม นี่เลยนะ ได้ทีละประมาณแบบสามหมื่นกว่ากว่านะครับแต่ละตัวนะแต่ก่อนนี่มันได้เยอะกว่านี้นะแต่เขารู้สึกว่าปรับลงมานะผมโอเค เราไปดูที่ที่สามกันเลยนะโอเคครับอันนี้ก็เป็นที่ที่สามนะผมก็เป็น Snow Mountain นะอันนี้ก็เป็นที่ที่ฟาร์มปัจจุบันของพี่เลยก็ได้นะผม ถ้ามาร์ยังไม่แบบอยากหกร้อยมาร์แบบอยากมีแบบพวก buff แบบอะไรเขาเรียกว่าไงนะแบบหกร้อยมาร์เร็วๆก็แนะนำฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะเรา quest ด้วยก็ยิ่งดีนะแถวนี้ ฟาร์มดีนะแถวนี้ตูม ได้ทีสามหมื่นถึงสี่หมื่นนะครับ ไม่เกินนี้นะผม โอเค เราไปต่อที่ที่สี่กันเลยนะ โอเคนะครับเกาะที่สี่ก็เป็นเจ้าเรือต้มสาบนะครับผม เรือต้มสาบ เอ้ยไม่ใช่ เรือต้องสาบนะครับผมก็นั่นแหละ ที่ที่ฟาร์มที่ผมแนะนำก็คือการฟาร์มเจ้าพวกนี้นะผม ก็ชิป ชิปอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรวะวิว
มันอ่านว่าชิป สตีวาด
เออ นะครับผมก็ชิปสเตบัตนะครับผมก็เรามาดูกันว่าเราฆ่าพวกมันนี่เราได้กี่มาร์นะ ปึ๊บปึ๊บ ถามว่าแถวนี้มันฟาร์มดีไหมก็นั่นแหละครับ มันต้องรวมมอนยากค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามันติดพวก ถังแก๊สอะไรก็ไม่รู้เลยพวกทำครัวพวกนี้นะผม ฟาร์มทีเราได้มาห้าถึงหกหมื่นเลยนะผมก็เป็น mastery ที่ค่อนข้างเยอะนะ ถ้ายิ่งมี game pass นี่ก็คูณไปเลยนะผมนี่เลย game pass นะ โอเค เราไปต่อที่ที่ห้ากันเลยนะ โอเคครับที่ที่ห้านะครับผมขอยกให้เป็นเจ้าไอคาสเซิลนะครับผมก็เป็นที่ที่ฟาร์มดีที่หนึ่งเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้ mastery ทีเราได้กันกี่หน่วยหรือกี่มาร์นะฮะ ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับ ได้ประมาณห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นเอ้ยห้าหมื่นถึงหกหมื่นประมาณนี้ไม่เกิน นี้นะผมโอเค อันนี้ถ้ามี game pass นะมันจะได้ไวแบบมากๆเลยนะผมก็แนะนำว่าถ้าใครจะได้ game pass ก็กดกับร้านสปอนเซอร์ผมเลยนะผมโอเค ต่อไปก็เป็นเทคนิคที่สองเลยนะผมตามมาเลยนะเทคนิคที่สองนะครับก็คือการตีบอสทั่วๆไปเลยนะผมก็แนะนำว่ามีอยู่ประมาณ สามสี่บอสนะครับที่แนะนำว่าให้ตีนะครับสำหรับใครที่จะฟาร์ม mastery นะผมก็พวกบอสระดับธรรมดาหรือพวก normal ก็อย่าไปตีมันเลยนะถ้าเรายกเว้นหาของก็ตีได้นะ เออถามว่าทำไมเกาะใหม่ถึงไม่แนะนำให้ฟาร์มคือบอสไอพวกมอนมันรวบหญ้าแถมมีฮาคิด้วยแถมแม่งแบบ มันไม่ค่อยคุ้มนะฟาร์มตรงนู้นนะโอเคเราไปตีตัวแรกกันเลยนะครับก็คือเจ้าดอนสวอนนะครับผมเรามันจะมาเซิร์กับเพื่อนของเรานะครับผมนี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้กี่ mastery นะ นี่ครับผมเราฆ่าตัวหนึ่งเราก็ได้ประมาณเจ็ดแสนกว่าอันนี้มี game pass นะครับก็เลยบวกเยอะนะผมก็ สำหรับใครที่อยากฟาร์ม mastery ก็มาฟาร์มเจ้าดอนสวอนได้แถมมันอาจจะมีโอกาสได้แว่นดอนสวอนด้วยนะครับก็คือเจ้าสวอนกาเซ็ตนี่เลยนะ นี่เลยแนะนำสำหรับเหมาะทุกสายนะครับใครจะเล่นสายผลสายดาบสายปืนก็เล่นได้นะ โอเคเราไปต่อบอสที่สองกันเลยนะครับตัวที่สองเลย โอเคครับมอนตัวที่สองก็คือเจ้าเอ่อ Smoke Emerald นะ
โม
ก็คือเราต้องมาเซิร์มานะเป็นบอสที่ส่วนใหญ่ก็แบบ ฟาร์มมัดดีที่สุดนะตอนนี้นะผมก็ยกให้เป็นตัวที่ฟาร์มมัดดีเลยนะ เรามาดูกันว่าเราได้เราฆ่ามันทีเราได้กี่กี่แสน ก็ประมาณนี้ครับเจ็ดแสนสามนะก็คือว่าได้เยอะมากนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเราก็สามารถย้ายเซิร์ฟตีบอส Smoke ได้นะครับเพราะว่ามันเกิดบ่อยนะทุกเซิร์ฟเลยที่พี่ไปนะส่วนใหญ่ Smoke จะเกิดบ่อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไปตีพวกบอสที่มันแบบได้กุญแจทำพวกหมัดต่างๆ อย่างเช่น Sharkman กับ Death Step กันนะครับผมโอเค แล้วเราตัวที่เอ้ยเราไปตีตัวที่สามกันเลยนะโอเคนะครับระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปตีบอสตัวที่สามนะครับไอ้ผลปีศาจนี่ก็เกิดนะครับ เราก็เลยมาหากันก่อนนะว่าเราจะได้ผลอะไรนะ เรามาดูกันว่าผลอะไร เฮียสปริงเกลือชิบหาย
ทิ้งดีกว่าไหม
โอเค ทุกคนเราไปเกาะที่สามกันเลยนะ โอเคครับบอสตัวที่สามก็อยู่เจ้า Ice Castle นะผมก็สำหรับใครที่จะฟาร์มมาก็แนะนำว่าเกาะนี้ก็ฟาร์มได้นะ แต่ส่วนตัวผมชอบฟาร์ม Snow Mountain มากกว่านะผมเพราะว่า นั่นแหละ Snow Mountain มันรวมมอนได้แถมมอนแม่งเวลน้อยเลือดน้อยด้วยตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะเออ ก็อันนี้ก็ทำถามว่าทำไมถึงเกาะนี้นะผมเพราะว่ามันมีมอนพวกนี้ก็ฟาร์มได้มาร์เยอะแถมมีบอสให้เราตีด้วยนะ ก็คือตอนนี้บอสมันก็เกิดแล้วล่ะเออเขาพี่ on มาค่อนข้างนานนะไอเซิร์ฟนี้ โอเค มันชื่อ Awakening Awakening Ice Emerald นะครับเราก็ยัดมันเลยนะเซิร์มันเลย เรียบร้อยครับผม เราตีบอสตัวนี้เราได้ถึงแปดแสนเลยนะ ผมก็เยอะกว่าพวกบอสหลายตัวนะ แต่หลายๆเซิร์ฟอาจจะไม่เกิดนะ เพราะว่ามันมีพวกที่ยังไม่ได้ Death Step ก็จะมาตีพวกบอสพวกนี้เพื่อตามหา library key นะครับผมก็อยากได้อยากได้แบบเราอยากได้แบบเยอะๆก็หรืออยากได้แบบแน่ๆก็คือทำ damage เยอะๆนะได้แน่นอนนะ หรือไม่เกี่ยวก็ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่คนนะเหมือนกันนะ แล้วแต่ดวงด้วยเออไปเราไปตีบอสตัวที่สี่เลยนะไอ้บอสตัวที่สี่นี้เหมือนจะได้ ค่า mastery เยอะสุดนะครับผม ก็คือเจ้าเกาะ Forgotten Island นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะ โอเคครับบอสตัวที่สี่ก็คือเจ้าบอส Tide Keeper นะผมก็วิธีการฆ่านะไอ้บอสตัวนี้ค่อนข้างถึกนะผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะ ถึกบวกแรงแถมเสกเจ้าเลยได้ด้วยนะกดส้นตีนพอตัวนะไอ้บอสตัวนี้นี่เลยนะครับมันจะอยู่นี่นะครับ
ยากเลย
ถ้าใครกำลังตามหา Water Key ก็ตีเจ้าบอสตัวนี้นะเพื่อที่จะทำ Sharkman นะผม เรียบร้อยครับเจ้าเลเกิดแล้ว เรียบร้อยครับ บอสตัวนี้มันก็ตายนะครับ แถมเราได้ water key ด้วยนะครับ ก็ drop ตรงเขาเรียกว่าค่า mastery ก็ประมาณแปดแสนกว่าเลยนะผม โอเคเราเจ้าเลกันก่อนนะ เดี๋ยวเจ้าเลเป่าตายนะผม โอเคครับ ก็สรุปได้ได้นะ เอ้ย เอาใหม่ โอเคครับ ก็สรุปง่ายๆนะ ถ้าใครจะตีบอสก็ขอแนะนำว่าตีเจ้า Smoker นะผมสำหรับใครที่อยากได้ค่า mastery แบบเร็วๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมตี Smoker นะ เพราะว่าตีพวกมอนที่มัน drop แบบพวกกุญแจอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าเอามาทำเป็นพวกหมัดต่างๆนะผม โอเค เราไปต่อวิธีที่สามกันเลยนะ โอเคครับ อันนี้ก็โรงงานก็เกิดแล้วนะครับผมก็อีกสามสิบวิโรงงานก็เกิดนะครับ อันนี้ก็สามารถฟาร์มได้ทุกทุกสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายผลสายดาบ สายปืน หรือจะเอาเป็นพวกมาทุกมาร์ทเลยนะ ก็สามารถฟาร์มได้นะครับ ก็ตีโรงงานทั่วไปนะครับผม เวลน้อยก็ตีได้นะ เวลเจ็ดร้อยก็ตีได้นะครับผม ขอแค่มี damage พอที่ทำให้โรงงานมันแตกนะครับผม โอเค ยัดมาเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้ mastery เท่าไหร่ในการตีโรงงานนะครับผม เรียบร้อยครับผม การตีโรงงานรอบหนึ่งนะครับ เราอาจจะได้ mastery ไม่เยอะเท่ากับตีบอสนะครับ แต่เราได้เบลีค่อนข้างเยอะนะครับผม ผลที่ได้มาก็คือสายฟุสนะครับผม
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้คิดดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง มันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
นี่นะครับก็เป็นวิธีที่ห้าเอ้ยวิธีที่สี่ในการฟาร์มนะครับผมก็ฟังแดงกับเขียวแล้วก็ฟาร์มไปยาวๆนะครับผมถามว่าทำไมเพลงนี้นั่นแหละครับไปฟังเอาแล้วก็รู้เองว่าทำไมต้องเพลงนี้โอเคครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วแล้วได้สาระพอสมควรนะครับผมก็ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้มากๆก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามเพื่อ ไม่พลาดข่าวสารนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะสำหรับใครที่ได้สาระก็นั่นเลยกดนี้นะผมก็ขอสักสิบไลค์พอยี่สิบไลค์พอประมาณนี้นะไม่โลภมากนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะผมโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับผม